เมสซี่ขอดูก่อนว่าจะเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาต่อหรือไม่ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะลิโอเนลเมสซี่กองหน้าคนดังของอินเตอร์ไมอามี่เปิดเผยว่าตนจะขอดูผลงานในศึกโกปาอเมริกาก่อนจะตัดสินใจว่าจะลงเล่นในฟุตบอลโลก 2026 หรือไม่ สื่อเผยเมสซี่เคยให้สัมภาษณ์เขาจะไม่ลงเล่นรายการระดับฟุตบอลโลกอีกแล้วหลังจากจบทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพแต่หลายคนก็พยายามเรียกร้องให้เขาลงเล่นในบ้านเกิดอีกครั้ง นักเตะวัย 36 ปีเผยว่าถึงตอนนั้นผมคงจะมีอายุที่มากแล้ว และสิ่งที่อยู่ในหัวณตอนนี้คือการลงเล่นในรายการโกปาอเมริกาว่าสภาพร่างกายที่พร้อมเต็มที่และสามารถที่จะโชว์ฟอร์มให้ได้อย่างยอดเยี่ยมหรือไม่และพยายามที่จะคว้าแชมป์มาให้ได้ จากนั้นเวลาจะบอกเองว่าผมเหมาะที่จะลงเล่นรายการฟุตบอลโลก 2026 หรือเปล่า ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ